ท่องศัพท์ไม่เคยจำ เปลี่ยนจากคำว่าท่องเป็นคำว่าเข้าใจด้วยความลับภาษาอาหรับที่จะทำให้คุณรู้คำศัพท์ไปตลอดชีวิต ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการท่องศัพท์นะคะ คลิปนี้เกิดมาเพื่อคุณ ดูให้จบนะ ช่วยได้มากๆเลย ก่อนจะไปดูเฉลย ลองมาดูตัวอย่างพวกนี้กันก่อนนะคะ มัดรสตุน โรงเรียน มุดัรริซุน ครู ดิรอสตุน การเรียน สังเกตเห็นอะไรไหมคะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนพวกนี้ มีตัวดานรอซาเหมือนกันหมดเลย แล้วตัวดะรอซาก็แปลว่าเรียนอีกด้วยนะคะ มันเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกคำในภาษาอาหรับมักจะมีรากศัพท์มาจากพยัญชนะสามตัวที่เป็นกริยาทั้งนั้นเลย รากศัพท์คืออะไรนะหรอ ก็เหมือนกับต้นไม้ต้นนี้ยังไงล่ะคะ กว่าจะมีกิ่งก้านใบก็ต้องมาจากรากของมันทั้งนั้น รากของต้นไม้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ต้นไม้เติบโตมาได้แบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ ก็เหมือนกับคำศัพท์ต่างๆที่เรานั่งท่องกันอยู่นี่แหละค่ะ มักจะมีรากศัพท์มาจากพยัญชนะเพียงแค่สามตัวเท่านั้น ง่ายมากๆเลย เหมือนตัวอย่างของเราเนี่ยแหละค่ะ มัดดารอสตุน โรงเรียนสถานที่ที่เรียนใช่ไหมล่ะคะ มุดัริซุน ครูหรือว่าคนที่สอนที่ทำให้เกิดการเรียนขึ้น ดิรอสตุน การเรียน เห็นไหมคะว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนพวกนี้มาจากดะรอซาที่แปลว่าเรียนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจำแค่ดะรอซาลบความหมายพวกนี้ออกไป เราก็จะเดาได้แล้วค่ะ ว่าคำพวกนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับการเรียนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ลองมาดูตัวอย่างอื่นๆกันนะคะ กาตาบะแปลว่าเขียน มักตาบุญ ที่เขียนหรือว่าก็คือโต๊ะนั่นเองค่ะ กาติบุญ นักเขียน กีตาบุญ หนังสือ หรือก็คือสิ่งที่คนเขาเขียนขึ้นมานะคะ ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมลองมาดูตัวอย่างอื่นๆกัน ตอรอแปลว่าบิน มาตอรุน สถานที่บิน หรือว่าสนามบินนั่นเองค่ะ คอรอจ้าแปลว่าออก ถ้าเห็นป้ายนี้ มัครอจมีตัวคอรอจีม แปลว่าทางออกนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ใครว่าภาษาอาหรับมันยาก แล้วถ้าเกิดใครอยากเรียนภาษาอาหรับแบบง่ายๆแบบนี้ ทักแชทมาเรียนส่วนตัวกับครูพี่ยูได้เลยนะคะ ทักแชทตรงนี้เลย บ๊ายบาย